ในบ้านหลังนี้มึงสุขสบายดีใช่ไหม อยู่ในบ้านหลังนี้พี่เป็นหัวหน้าคนใช้มีอะไรก็ฟังพี่นะ เดี๋ยวพี่จะคอยบอกว่าต้องทำอะไรยังไงตรงไหนบ้าง
มันเป็นโชคดีของฉันที่พี่ช่วยเหลือฉันเอาไว้แล้วก็ได้คุณนายอีก
เอ้ยธรรมดา เออ เออ
อ้าวคุณนายคุณนายเชิญก่อนครับ
อุ้ยตายแล้วไม่ต้องไหว้หรอก
คุณนายเข้ามาในห้อง เข้ามาถึงที่ห้องคนใช้เลยคุณนาย มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ยอย่าเรียกว่าทุลงทุระเลยพออยากมาหา มาถามถ่ายว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าแดงจ๋าไหนๆก็มาแล้วอะนะเมื่อคืนเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนมาแล้วรู้สึกว่าโอ้ยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลยอยากให้แดงนวดให้หน่อยอะได้ไหมล่ะ
อ๋อคุณนายเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอยากจะนวด
ใช่
เดี๋ยวแดนนะไปบอกกับคน
โอ๊ะ อ่ะเดี๋ยวจะนั่งใกล้ขนาดนี้ออกไป
ก็มันห้องพักผมจะนั่งตรงไหนก็แล้ว
อ้าวไอ้ดิ มึงพูดอย่างนี้ได้ยังไง
พูดยังไงเนี่ยพูดงี้เนี่ย
นี่มันบ้านแม่ฉันนะฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันสั่งอะไรแกก็ต้องทำไปเลยไปนั่งตรงนู้น
บ้านแม่คุณนายไม่เกี่ยวแล้วกับผม
เอ้าก็พูดอะไรก็ต้องฟังสิด้องไปนั่งตรงนู้นเลยด้อง
ทำไมต้องฟังเหตุผลเพราะอะไร
เอ้ามึงเป็นแค่ขี้ข้านี่ คุณนาย
อ๋อมันจะบอกว่าผมเป็นผู้อาศัย
ใช่ไง
คุณนายเป็นเจ้าของบ้าน
ไป ก็ใช่ไง
ทำไมนี่ผมอยู่ด้วยผมไม่มีบุญคุณเหรอเนี่ยฮะ
ฮะ มึงจะบ้าเหรอจะมีบุญคุณยังไงล่ะ
อ้าว
พูดยังไง
คุณนายเป็นเจ้าของผมเป็นผู้อาศัย
ก็เจอไง
อ๋อถ้าผมไม่อยู่ใครจะอยู่อ้าวเอาพูดนี้
ไอ้ดุ้งจะบ้าหรือเปล่ามึงพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่พี่
กูเป็นเจ้านายมึงนะ
เขาต้องมีบุญคุณกับเรา
ไม่รู้กูไม่บุญคุณกับพวกมันที่ ตัวเนี้ยข้าวเหลือกูก็กินถ้าเกิดกูไม่กินทิ้งให้หมาเสียดาย
ก็มันไม่มีพวกมึงก็ได้ไง ไม่มีก็ได้พวกมึงอ่ะอยากจะไปไหนก็ไป
แล้วได้ไปไหนอ่ะ
ก็แล้วแต่มึง
กูอยู่ที่นี่แหละ ก็กูไม่มีที่ไปอ่ะ
มึง
คุณนายบอกว่า
มึงบอกกรรมการวัดปิดไฟไอ้หมุนๆเนี่ยวะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เวียนหัวที่หายแล้วกูมอง
อย่าไปดูสิ
แล้วมึงจะไปดูทำไมอ่ะ
ก็ดูคนดูนี่
ก็เพิ่งอยู่ตรงหน้าพอดี
คุณนายบอกว่าคุณนายเมื่อยเดี๋ยวแดนจะโทรบอกคนหน้าหมู่บ้านให้ก็ได้นะครับคุณนาย
อุ้ย
ให้มานวดให้
แดงจ๋าจะไปโทรบอกทำไม
คุณหนู คุณหนูเมื่อยเหรอคะ
ใช่
คุณหนูเมื่อย
ไอ้ด้งเนี่ยนวดเป็น
เฮ้ย อีนี่มึงรู้ได้ไงเนี่ย
จริงเหรอมันว่าเป็นจริงเหรอ
มันนวด
เฮ้ยกูนวด
ไม่เคยรู้
นี่กูนวดไปไหนเนี่ย
เอ้ามึงนวดเป็นไง
กูนวดเป็นเมื่อไหร่วะ
เอ้ามึงนวดทุกคืนละแม่มึงก็นวด
เออ
แม่มึงเป็นหมอนวดมาก่อนนะ
ใช่กูแม่กูเป็นกะหรี่กับอะไรของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ได้ถีบเลย
หมอนวดแผนโบราณน่ะ เนี่ยมันนวดเป็น
คุณนายมองข้าม ผมไปเลยแล้วครับ
เดี๋ยวไม่เอาแบบนวดแล้วพิการไม่เอานะ
นี่นวดเป็นจริงๆเหรอ สุดยอดเลย
ข้างบ้านคุณนายเมื่อเร็วๆนี้
ทำไม
เป็นแค่อัมพาตครึ่งเดียวครับ อัมพาตเลยนี่ครึ่งนี้เลย
แล้วยังไง
ครึ่งนี้เลย
เดินไม่ได้เลยใช่ไหม
หามขี้หามเยี่ยว
อ่า
เดินไม่ได้เลย
โห
แล้วบ่นด้วยอยากตายอยากตาย
อ่า
กูไปนวด2 วันแล้วนะ
โอ้โห
หาย
หาย
ตายสมใจอยาก
โอ้ งั้นไม่ต้องมานวดเลยก็ตาย
แต่เขาตรอมใจ
อ๋อ
อันนั้นตรอมใจ
ไม่เกี่ยวกับที่มึงนวด
เดินมากคนแก่ลพบุรีล้มพูดไม่ได้เลย พูดเรียกชื่อใครไม่ได้เลยปากมันค้างอ่ะ
เอามาพึกเอามาพาดอ่ะ
เออ
กูไปนวดให้
โอ้โห
วันเดียวเรียกชื่อลูกได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอพี่
เรียกได้คำหนึ่งเลย ซิมโอ้โห ลูกดีใจทั้งบ้านโทรมาตามกูอีก
ของจริง
เออ
กูกลับไปนวดอีกไปนวดได้3 วันพูดได้3
เออ
คำ
เฮ้ยจริงเหรอพูดว่า
ซิมซิมซิม
ก็คำเดิมแหละ
ขอเรียก3 ทีไหมล่ะนอน ผมนวดให้
สอนได้ไหม
สอนนะสอน
เดี๋ยวพี่นวดให้
ครับพี่
อย่าเยอะนะพี่แดนจ๋า
ไปนอนไปนอนอยู่ยุ่ง
นะ อะไรเดี๋ยวจะ
มึงดูนอนตามสบายครับคุณนายเดี๋ยวให้คุณนายนอนตามสบายส่วนมึงดูพี่นะ
ครับ ได้เลยครับ
แดนจ๋า
ไอ้แดง
ครับพี่
นะไอ้คีเล
ครับ
มึงดูพี่เข้าใจไหมพี่นวดไงทำตามพี่เลย
ครับ ได้เลยครับ
เดี๋ยวจำมันไว้จำมันไว้
หมอนวดปกติ
เดี๋ยวแดนต้องมานวดให้เขานะแดน
ดูดีๆ แม่ว่าตกใจหมดเลยว่าจะมาเฮ้ย คุณหนูครับ
เอานวดสิ
เฮ้ยมันอย่างนี้มันจะไม่ได้นวดนะครับ
อ้าวอะไรอีกล่ะก็ให้นอนตามสบายแล้ว
นวดต้องนอนหงายครับ
ต้องนอนนะ
แต่ถ้าก้มโค้งนี่มันจะนาบกว่านะครับคุณหนูมัน
มีหน้าด้วยเหรอ
นาบคือเป็นการแบบเอาศอกนาบเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะนวด
แต่คุณนายเอาหัวไปทางนู้น
เอา
แล้วเหยียดไข่ไปทางนี้
อย่าถา
เอาเหยียดขา ดูไหมครับเหยียดขามาครับ นอนครับโอเคเดี๋ยวมึงดูนะ
ครับ
การที่คนเราจะคุณนายพี่หน่อยครับผม เดี๋ยวว่าอาจารย์ผมไม่ได้ครับ
โอ้ยเป็นคนดีเนาะ
<laughs> ครับผมดูวิธีการนวดที่
ครับพี่ครับ
การที่เราจะต้องนวด
นี่ จะต้องข้ามขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรแล้ว
ไม่จะต้องข้ามขนาดนี้
มันเป็นการล้างครู เข้าใจไหมเนี่ย
ต้องทำด้วย กูไม่เถียงแล้ว
มันเป็นการล้างครูพูดเลยดูพี่เห็นไหมวิธีการนวดมันนวดให้เป็นที่ถูกจับใจให้ดีอย่า
ครับ ได้เลยครับ
อ๋อได้
ได้พลาดเชื่อกู
จะได้
ไอ้ด้อง
ดูมึงดิ
ใจเย็นๆนะลูกถ้าพ่อไม่สั่งอย่าลุยนะลูก
คุยกับใครอ่ะ
ลูกชาย
ทำดีๆสิ
มีลูกชายเหรอ
ก็ทำดีๆแล้วไงมีลูกชาย
ชื่ออะไร
ไม่มีชื่อ
จริงเหรอ
แต่พูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นใบ้ ลูกชายเป็นใบ้
รอ
เคยคุยด้วยนะ ไม่ตอบแต่ยักหัว ตลอดตลอดเลยแค่นี้เองพอยักหัวพอยักหัวยักหัวพอมองไปนานๆยักไปนานๆอ้วกแตก
อุ้ย
เด็กอ้วก
ให้ลูก
ครับผมคุณนาย
ให้ลูกมาอ้วกใส่กูหน่อยสิ
อะไรนะครับ
ให้ลูกมาอ้วกใส่กูหน่อย
เปลี่ยนจากลูกอ้วกเป็นพ่อถีบหน้าแทนได้ไหมครับ ดู
เริ่มเลยพี่
คุณดูขออนุญาตนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลยเอาเลย อะไร
เรียกครูครับผม
อ๋อเรียกครู
ครับผม ครับ
เดี๋ยวไอ้พี่นาย ไม่ตบเลย
ทำไมครับ
แหกขาพอแล้วทำไมจะต้องงดอะไรขนาดนั้น
ไหลผมซุดเมื่อกี้
ต้องมาสู้ตอนนี้ทำดีๆ
แหมกูไม่เข้าไปหรอก
โอ้ยให้เข้าหรอก
มึงเป็นผู้หญิงกูรู้
มึงยังห่วงเนื้อห่วงตัวควาย
เออเป็นห่วงลูกของตัวมึงไหมเหี้ยปล่อยไว้เดี๋ยวก็ตัน
ให้ตันดีกว่าถ้ามีคนแบบมึงอ่ะ
อะไรนะ
ให้ตันดีกว่าถ้ามีผัวแบบมึงอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเออมึงคิดถูกแล้ว
ว่า โอ้โห นี่มันแหกเยอะไปไหม
แหมเดี๋ยวโตคนมึงโตขึ้นมึงแหกดีกว่านี้อีก
นี่ มันไม่
อ้าวมึงต้องเล่นโยคะ
ทำไมจะต้องแหกขนาดอ๋อ
มันต้องมี
โอ้ต้องเล่นโยคะ
เรื่อง
แดนจำเท่าที่จำนะ
ดูนะครับ
จำให้หมดเลยนะแดง
อย่าจำหมดนะ
จะให้เขาจำให้หมดแหละ
นะครับ
อย่าไปขัด
ฮัลโหลใครโทรมา ไอ้แดนมีคนโทรมา
นี่จะบ้าหรือเปล่า
คุณนายพกโทรศัพท์ด้วยครับ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
รุ่นอะไรทำไมแบนจัง
นี่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มามั่ว
เพจเจอลิง
อะไรนะ
ฮะ
เพจเจอลิง
โอ้ยเหี้ยเก่า
ยุคไหนคะเนี่ย
โอ้ย
รุ่นไหนเนี่ย
มึงยังบ้านมึงยังใช้เพจเจอร์อยู่เหรอโอ้ยเขาใช้โทรศัพท์มือถือมาแล้วเขาใช้ไอโฟน6แม่ขาครับ อันนี้เขาเรียกประตูลม
ประตูลมนะจ๊ะ
ไม่ต้องเสือกลม ประตูลมอันนี้เขาเรียกประตูระบาย
ประตูระบายจ้ะ
ไม่ต้องเสือกลมไป ตรงนี้เขาเรียกประตูน้ำ
ประตูน้ำนะจ๊ะ
ไม่ต้องพูด ขยันพูดจัง
ก็พูด
ดูการนวดของพี่
ครับ
มิวควิก
มิวสิก
เป็นจาพนมเลย
ช้างกูอยู่ไหน แบบนี้ครับ
ลูกกระตาเข้าหัวเข่ากูไปแล้ว
เป็นไรครับ
ควายโง่จัง
เป็นไรอันนี้ลูกเป็นไรตาโดนอะไร
ตากระแทกเข่าค่ะ
นั่งลงเลยนั่งลงเลยลำบากกันเนี่ย
เธอจะทำอะไร
มา
พี่ดูแลน้องเลยดูแลน้อง
เดี๋ยวพี่พ่นยาให้มา
ว้าว
ไม่ต้องเลย
ก็เล่นเดิมสิ
ไอ้เหี้ยเนื้อ จังไรเนี่ยมึงอ่ะ
อะไรอ่ะ
มึงจะทำอะไร
กูให้มันนั่งกูจะหยิบยากูซ่อนในกระเป๋าเนี่ย
อ๋อแหม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูไม่ได้คิดไอ้เหี้ยอะไรมึงบ้าเหรอ
จบหลักสูตรแล้วใช่ไหมพี่แบบนี้
จำได้ใช่ไหมจ๊ะ
ทำ
จำได้ครับ
เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะดูแป๊บเดียวก็จำได้มานวดเร็วนวดเร็วนวดเร็ว
คุณผู้หญิงนอนตามสบายเลยนะครับ
จำได้ใช่ไหมโอ้ยได้เลยจ้ามาแบบมา
เออ
ละลิกละลีเจนะมึง
เอาเลยครับ
เลยจ้ะมาเลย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 
บอกเขานอนยังไง
นอนตามสบายเลยนะครับคุณผู้หญิง
จ้า
ให้ตังค์เขา
โอ้โห เยอะจริงว่ะ
เหมือนมาก
โอ้ยไม่วัดเป็นยังไงล่ะ
นี่มัน นี่
เก่งกว่ามึงอีก
ไอ้เหี้ยมึงจะต่อเสาเอกเหรอ หายมึงเล็งไปขนาดนั้น
ไม่ใช่
อ๋อต่อย
นอนเหยียดไข่ให้ดีนะ
เหยียดขาโอ้โหแหม
เฉียบไปไงล่ะ
ไอ้โน่สระบุรีครั้งแรกเล่นเหยียดไข่โอ้ยแม่งให้ลือกันทั้งบ้านหมอไม่ธรรมดาจริงเลยแหมอีกไม่อีกจังไรเลย
จะเริ่มแล้วนะครับคุณผู้หญิงครับ โอ้ยเดี๋ยวสิ
แม่
ถูกไหมพี่
นี่กูบอกไม่ต้องจำทุกกลเม็ดเลย
ก็เขาเก่งแล้วเขาก็จำได้หมดเขาก็ทำตามหมดไง
ไงเราก็อย่างเงี้ยนะ
ฮะ
ไม่เอาสิก็ตีนะลูกนะ
เอาไอ้เฮียนี่เขาก็พกมาเหมือนกันเหรอ
คุยกับใครอะแดง
แด น แดนคุยกับใคร
คุยกับน้องครับ
อุ้ยมีน้องด้วยเหรออุ้ยอ่ะน้องอ้วกใส่
มีน้องเป็นเพื่อน
ไปไกลๆไปไกล ไปไกลๆอย่าเข้ามาใกล้ ไอ้เฮียนี่จ้องจะเอาหัวหน้าคณะหักคอมึงอะ
เข้าไม่ได้เลยไอ้ชิบหาย
แม่
เอ๊ะพ่อบอกให้มันหยุดหยุดสิ
นี่มึงยังไม่เลิกคุยเลย กูคุยเที่ยวเดียวนะ
เอาเจ้าเดียวเหรอพี่
อ้าวเลเวลเขาสูงกว่าเว้ย
ทำท่าจะคุยเพลินพระเอก
จะเริ่มแล้วนะครับ
จ้าจ้า จำได้ใช่ไหมแต่ โอ้แหกหมดแล้ว
อะไรนะ
แหก
แหมทีกูแล้วขึ้นมาด่าทีนี้เอกนอนนิ่งทีกูแล้วขึ้นดาว
เอาทำอะไรก็ปล่อยเขาสิอยากทำอะไรก็
ยืดเส้นยืดเส้น
ได้จ้าไม่เป็นไร
ฮัลโหลใครโทรมานะ
ไม่มีใครโทร ไอ้โน่มึงทะลึ่งตึงตัง
เอาก็
ไอ้กูเข้าไปไม่เท่าไหร่หรอกมึงเข้าไปไอ้เหี้ยจะงับหูหาย
ก็ครูสอนผมแบบนี้
กูฮัลโหลกูเองมึงไม่ต้องจำ
อ๋อผมไม่รู้
ไอ้ที่น่าจำไม่จำ
จะเริ่มแล้วนะครับ
เชิญตามสบาย
ได้จ้า
อันนี้ ประตูลม
เฉียบ
จากประตูลงนะจ๊ะ
แม่งจำแม่นเลย
อันนี้ ประตูระบาย
จากประตูระบาย
บอกให้ ส่วนอันนี้ ประตูน้ำ
เก่งมากเลย
บอกให้นอน ทุกกระเบียดนิ้ว
แม่นมากเลยนะ
สุดยอด
นิ้วควิด
อันนี้
โอ้ มิวสิก
โอ้โหไอ้นี่ไม่ธรรมดา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาออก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  เอาออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออก เอาออก
เดี๋ยว
เอาออกโอ้โห
เดี๋ยว
กูให้เอาออกอีก เอาออก มึง หากูข้างล่างเลยมึง วันนี้ดิ
อะไรเนี่ย
อะไร
มือกูอยู่นี่
มืออยู่ไหน
อยู่นี่
เอาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ตกใจทำไมที่ทำไมนิ้วเหลวจัง อยู่ข้างล่างเลย
อะไรก็ไม่รู้
คุณผู้หญิง หายเมื่อยบ้างไหมครับคุณผู้หญิง
โอ้ยหายไปปิดทิ้งเลยพอแดนนวดให้อ่ะแดน
คุณหนูครับ
อะไร
ตอนนี้มันดึกแล้ว 2-3 ทุ่มนะครับ
แล้วไง
กลับห้องนอนนะครับ
โอ๊ยไม่กลับเดียวเนี่ยใครบอกว่าฉันจะกลับ
หนูไปส่ง
ไม่ต้องง่วงแล้ว
นี่มันเริ่มมืดแล้วนะครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวคุณนายดาริกามาเห็นเดี๋ยวแดนจะโดนด่าเอา
ใช่
เรื่องคุณหญิงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันว่าไงคุณหญิงแม่ก็โอเคทุกอย่างวันนี้ขอนอนนี่ได้ไหมอะแดน
ผมว่ามันจะไม่ดีนะครับคุณผู้หญิง
เราเป็นผู้หญิงนะคะ
ทำไมเป็นผู้หญิงนอนห้องผู้ชายมันผิดตรงไหนฮะ
ดารณีพยายามหาวิธีที่จะนอนค้างที่นี่
เอางี้แล้วกัน คุณหนูนอนนี่ก็ได้ครับแต่ว่า6 โมงเช้าต้องลุกกลับห้อง
โอ้ย6 โมงเลยเหรอ
6 โมงเช้าเพราะเดี๋ยวคนมาเห็น
9 โมง
ถ้าเกิดไม่6 โมงกลับห้องไปเดี๋ยวนี้เลย
โอ้นอนก็ได้6 โมงก็6
ด้วยความคิดอยากใกล้ชิดเจ้าแดง
แต่ผมต้องนอนด้วยนะครับ
โอ้ยทำไมต้องนอนวะไม่มีที่
นอน
ไม่ต้องห่วง
เจ้าแดงก็ยินยอมเพราะเห็นมีนอนกันหลายคน
สวัสดีนะครับคุณผู้หญิงครับนอนสบาย
แล้วก็หลับไป
ดอน ดอนอย่าทำแม่ อย่านะดอนแม่กลัวแล้ว
ออกปล้นเดี๋ยวนี้แม่ออกปล้นเดี๋ยวนี้
แม่ไม่ปล้นนะแดนดอน ดอนอย่าทำแม่เลย
ยามมืดยามราตรีมีความฝันที่เกิดขึ้น
แม่กลัวแล้ว อย่านะดอน
ภาพของเจ้าดอนไล่ตีแม่
แกจะออกปล้นไหมแม่
ไม่
ถ้าไม่ออกปล้นข้าตีแกจริงๆนะแม่
อย่านะ อ๋อ
เจ็บไหมแม่
เจ็บสิดอน
เจ็บก็ออกปล้น
ไม่ปล้น
ไม่ปล้นเหรอแม่ไม่ปล้นเหรอ ออกปล้นไหม
ไม่ปล้นหรอกอ๋อ
ทำไมไม่ปล้น ไม่ปล้น แกจะปล้นไหมแม่
แม่ไม่ปล้น
ทำไมไม่ปล้น
ไม่ปล้นนะดอนอย่าแม่ไม่ปล้นอ๋อ
ทำไมไม่ปล้นทำไมไม่ปล้นทำไมไม่ปล้นทำไมไม่
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย อะไรมึงเป็นอะไรเนี่ย
ก็เขามาเข้าฝันกัน
นี่ฝันไอ้นุ่นฝันตัวนั้น
ฝันใคร
นี่ไงฝันแดน
ไอ้นุ่น
อ้าวแล้วมึงไม่ไปหามันล่ะ
เอ้า ก็หลับอยู่ด้วยก็ฝันด้วยฉากเนี้ย
เออมึงอะ
หลับอยู่
ก็หลับอยู่ก็เข้าฝัน
ขลับมัน
ปล้น
ไม่ปล้นลูก
ออกออก
แดน แดน
อะไรพี่
ฝัน มึงฝันยังมึงฝันยัง
อะไร พี่ฉันจะนอน
แม่กับน้องมึงมา
พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าทำงานบ้านให้คุณนายอีกแล้วจะนอนแล้วพี่
หลับต่อไอ้ควาย นี่มึงไม่เคยนอนเนี่ยไอ้โน่ จะมาอีกไหมล่ะ
แม่ แม่
โดนอย่านะโดน
ไฟมันมืดเหลือเกินข้ามองไม่เห็นอะไรเลยแม่
โดน
แม่อยู่ไหนอะแม่
แม่อยู่นี่
ข้ามองไม่เห็นอะไรเลยแม่
โด
อุ้ยใครเป่าเทียนครับเนี่ย
น
โอ้ย
แม่
ไฟไหม้ไฟไหม้
แม่อยู่ไหนแม่
โดน
แม่อยู่ไหน
แม่เจ็บนะโดนแม่กลัวแล้ว
ไอ้เหี้ย ขำนี่อะไรอ่ะ นี่ตกควันควาย อะไรของมึงเนี่ยนะ
ไอ้หาก็มันจากกลางคืนกูมองไม่เห็นน่ะ
แล้วมึงอะไรของมึงอ่ะกูเกี่ยวอะไรเนี่ยฮะ
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกมึงจะโวยวายอะไรนี่มันเทียนปลอม
เรียกพ่อมึงเด็กควาย
แหมเขาสมมุติเอาไม่เจ็บจริงหรอก
มึงลองไหมล่ะมึงลองไหม แหมอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ
กูอะไม่อะไรหรอกเพื่อน กูอะ ไอ้หาโทษกูถือมือนี่กูลืม
มึงน่ะมันตัวดี
อะไรเล่า
ขยันเทศมันทางกูจังเลย มึงไม่ได้โวยวายที่อื่นล่ะ
ไอ้ห่าเอ้ยมึงร้อนเพื่อน
อ้าวไปตรงอื่นที่เหี้ย เดี๋ยวก็มาตรงกูจนได้นะ กูก็ยิงระแวงระแวงอยู่เอา ไปไกลๆดิ
มึงร้อนอ่ะ มึงร้อนเลยเพื่อน
มีทั้งฝนมีทั้งน้ำมีทั้งร้อนมีแม่ชิบหาย
เอา
อันนี้
อะไร
มึงอะเหนื่อยกินน้ำบ้าง เล่นอะไรเหนื่อยๆกินน้ำอย่างนี้พี่ มันจะได้กระชุ่มกระชวยไว้คนเรา
มึงนะมึงและก็ไอ้โน่นะ มึงรวมหัวแก้กูไอ้เหี้ย น้ำแข็งเปื้อนตีนมึงอ่ะ
อะไร น้ำแข็งไหนเปื้อนตีกู
เนี่ย
อันนี้เหรอ
อ๋อ
อันนี้ อ๋อมันเปื้อนแล้ว
เปื้อนอ่ะ
ทำเป็นสักดินนะ
มึงไม่ทำความสะอาดให้ดีๆล่ะ
มัน เปื้อนกระเช็ดมึงก็กินได้
ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่
อะไร
ก้อนใหญ่ไป อมก้อนใหญ่
โอ
ก้อนให้ญ่
ย
เออ
เนี่ยปนดีอร่อย
เราคนหน่อยเออ
เอาออกโอ้ยลืมเช็ดเลยดิ
ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วล่ะ หายตีนใครก็ไม่รู้เดินให้เท มึงไม่ต้องเลย มึงมันคือตัวต้นเหตุ
เอ๊ะเขาหนีเนี่ยในเรื่องอะ
นี่มึงหนีมากูทำไมล่ะ ไอ้นี่ก็หลับเป็นตายเลยมึงไอ้ควาย เฮ้ยไม่เคยนอนมั่ง เฮ้ย
ไม่กินอะไรไหมวะพี่
นี่หลังกูไง
อะไรพี่
นี่มึงไม่ฝันกูฝันก็มึงเนี่ยกูฝัน
เอาเราไปเล่นน้ำที่ไหนมาเนี่ย
อ่ะน้องกับแม่มึงเล่นสงกรานต์กับกูแล้ว ยังไม่ถึงเลยชวนกูเล่นแล้วอะไร
หิวนอนรีบจะนอนแล้วพี่เล่นอยู่ได้
อ่ะ เดี๋ยวมันมาอีก กูไม่นอน
ไปแม่
นี่ไงไอ้โน่ตื่นตื่นตื่น
อะไร พี่จะปลุกอะไรทำไมนะมันดึกแล้ว
มึงมันรู้กัน
นอนแล้ว
เอ้ยหาฮาว่ะชอบอ่ะ
หาเชี่ยอะไรอ่ะ
ชอบ
กูไม่นอน
ไปแม่ไป ออกปล้นเดี๋ยวนี้ข้าขอร้อง
ช่วยด้วย พี่ชายพี่ชายจ๋า
นะ
พี่ชายช่วยฉันด้วยสิ
ได้สิเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าหนูอายุมากแล้วพี่คงสู้ราคาไม่ไหวนะ
บ้าหรือไงเพิ่งอายุ18เอง
อะไรนะ
อายุ18
อายุ18นี่รวมวันเกิด2 ปีแล้วป่ะเนี่ย
<laughs> บ้า นี่พี่ชายช่วยฉันก่อนนะ
จ้ะ ช่วยดิพี่พร้อมช่วยเสมอพี่เนี่ยโหช่วยตัวเองมามากมายเลยนะช่วงนี้
พูดเรื่องอะไร
หนูว่าอยากให้พี่ช่วยเรื่องอะไร
ฉันมีเรื่องให้ช่วย
เอาที่ไปที่ไปที่
อย่าเพิ่งดิช่วยอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยเขาจะช่วยเขามึงไม่เสือกที่เรากูรู้จักมึงไป พี่หนูไงลูกไปหาข้างหน้าลูก
ไอแดนไอแดนตื่นแล้วไอแดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะรีบปลุกทำไมหรอกให้พี่ตกลงราคาให้ได้ก่อนตรงนี้ไหม250โรงแรมใกล้ๆ
โอ๊ยบ้าหรือไงเล่าตอนนี้เงินน่ะช่วยฉันไม่ได้หรอก
นั่นแน่ยังไม่ได้กูจะเอาบ้านเอารถอีควาย มึงนี่มักมากนะอีลิม
โอ๊ยบ้าหรือไงไม่ใช่ช่วยแบบนั้น
ช่วยยังไง
มาช่วยไม่คุยด้วยแล้ว
โชคดีนะจ๊ะ
จริงๆสันดานเราเป็นอย่างไหมสันดานเราอะ
ทำไม
สันดานเราเป็นอย่างนี้ไหม
กู อันนี้เป็นการแสดงเจอผู้หญิงแล้วก็แซวเล่นอะไรเงี้ย
แล้วที่มึงทะเลาะกับเมียมึงที่จะเลิกเนี่ยไอ้เรื่องบีบสิวน้องเมียอะไรของมึงอะ นี่แม่ไม่อยากจะเล่าให้ฟังนะผัวเมียรักกันมากมีน้องเมียเขาสวยยังไงที่พอดีเป็นสิวไอ้นี่เขาก็ไปบีบโทรมาไอ้นะ กูเลิกกับเมียกูแล้วออกเลิกทำไมก็กูแค่บีบสิวน้องเมียกูเนี่ยแม่ขอเลิกเลยก็บอกแล้วน้องเมียเป็นสิวที่ไหนที่หัวนม
มึงเล่าอะไรเนี่ย สองงานนั้นที่ไม่ฮาเนี่ยน้องเมีย ไหว้ขอโทษคนดูหน่อยเลย ขอโทษหน่อยนี้ พูดไม่ฮา
ขอโทษครับ
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
ผมจะไม่เล่ามุกแบบนี้อีก
ผมจะไม่เล่ามุกแบบนี้อีก
พวกมึงฟังกูให้ดีนะต่อไปนี้ถ้าใครเล่นมุกไม่ฮากูตัดตังค์500ยกเว้นอีนัตตี้
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ตัดตังกูใช่ไหม
ออกคณะอะไรเหี้ย เจ็บนิดเจ็บหน่อยโวยวายพากูมุกไม่หามาด้วยตรงนี้
ไม่หาจริงเหรอ
อะไรนะ
ไม่หาจริงเหรอ
แม่ครับมุกเมื่อกี้ที่น้องเล่าหาไหมครับ ฮะ แกก็พูดเอาใจมันก็เงียบๆเห็นอยู่
มุกกูคณิตศาสตร์เนี่ย
ฮะ
แม่เก็บไปคิดที่บ้านเดี๋ยวหากันกามค้างกันที่บ้าน
อย่าคิดขำเลย จะได้รู้ว่ามันฮา
แม่ แดนแดนลูกแม่
อะไรแม่แกอะไรแกพูดอะไร ไอ้นั่นไอ้นั่นอยู่เนี่ย
อะไร
อะไรอ่ะ
คนดูบอกเข้าเรื่อง ทำไมแกอยากดูลิเกเข้าเรื่องแกไปดูอดิเทพมึงไป
มึงไปว่าอะไรเขาล่ะ
กูไม่พอใจมาด่ากูบอกให้กูเข้าเรื่องมันช้าที่กูหรือไงล่ะไอ้เหี้ยนี่เขาเล่าเองไม่เกี่ยวอะไรกับกู ก็ด่ามันเดียว
อ้าวแล้วมึง
หัวหน้าคณะเราไม่ต้องมาสะกิดหัวเราไม่ดี
มึงเล่นยังไงฮะเด็กหลับแล้วมึงไปปลุกแล้ว หลับแล้วหลับแล้ว เอาดิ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 
ไอ้ลูกตื่นเฮ้ยเฮ้ยลุกลุกเลยลุกเฮ้ยมาลิเกมึงดูลิเกลุกลิเก
ไอ้นั่น
ดูลิเก
ไอ้ควาย มันจะร้องไห้หรอก
มึงโอเคไหมเนี่ยโอเคป่ะเอ็งโอเคป่ะพี่เรามึงดูลิเก ถ้ามึงจะมานอนมึงกลับบ้านไป มึงเข้าใจพี่ไหม อ้าวไอ้เหี้ยนอนต่อ
มึงจะไปสนใจอะไรมึงล่ะ
ไอ้หนู เอาเด็กร้องไอ้เนี่ย ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร แม่ขอโทษนะเล่นช้าเล่นไวอย่าว่ากันนะแม่กระซ้อยแย่กันเล่นแต่ถ้าจะดูเรื่องไปดูอดิเทพ ไปอย่ามาใกล้กูเดี๋ยวมึงโดนลูกปืนกับกูไปไกลๆกู
แดน
แม่
แม่คิดถึงแดนเหลือเกิน
ก็คิดถึงแม่แม่เป็นยังไงบ้าง
แดนรู้หรือเปล่าแม่ไม่เคยมีความสุขสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะช่วยให้แม่มีความสุข บวชนะลูก บวชทดแทนพระคุณแม่ แม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองของแดนขึ้นสวรรค์ไม่ต้องตกนรกหมกไหมเหมือนทุกวันนี้
แดนสัญญา แดนสัญญาว่าแดนจะบวชทดแทนพระคุณแม่ แดนคิดถึงแม่
สัญญากับแม่ สัญญากับแม่นะลูกบวชให้แม่นะแดน
ไปแม่
แม่ แม่
ไปแม่
เจ้าแดสะดุ้งตื่นในฝัน ว่าแม่ มาขออ้อนวอน บวชที เขาจะบวชให้แม่ได้หรือไม่
แม่
แม่มาอ้อนวอนร้องห่มร้องไห้ให้ลูกชายบวช
เป็นไงไอ้แดงเป็นไร
พี่ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง
มึงฝัน ใช่ไหมมึงฝัน
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
แม่กับน้องมึงมา
ใช่ใช่
ใช่ไหมบังคับให้มึงบวช
มันพี่รู้ได้ไง
ใช่ไหมบอกให้มึงบวช
รู้ได้ไงครับพี่
กูถลบเข้าไปฝันมาด้วย เนี่ยดูสิเหลืองเต็มเลย เดี๋ยว
ในฝันมัน
ปลุกก่อนปลุกน้อง พี่จ๋า พี่
ไปดูอดิเทพ
ไม่ใช่กู
โอ้โห
มึงนี่
โอ้
ฝังใจเกินไปไอ้แดง
เฮ้ยแดงไปแหละ
ฉันฝันพี่
ฝันว่าไง
ฝันว่าแม่นะมาหาฉันมาขอให้ฉันบวชทดแทนบุญคุณแล้วฉันก็สัญญากับแม่ว่าฉันจะบวชให้แม่
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
จริงสิพี่
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่อีเหี้ยนี่เขาหลับหรือเขาตาย
ปลุกก่อนที่เราเผื่อตื่น
มึง
คุณหนู คุณหนูเอาหลับนี่หว่าตัดสินใจข่มขืน
ไอ้ เนี่ยมึงเนี่ย
หลับเอาซะหน่อย
มันจ้องแต่จะมา
เผื่อมันตาจะสว่าง
ไม่ต้องละ
กูว่าเอางี้ดีกว่า
อะไรพี่
ความฝันของมึงครั้งนี้กูว่าตรงเป็นความจริงแสดงว่าจิตของแม่มึงอยากให้มึงบวชให้กับเขากูไม่รู้หรอกว่าชีวิตของมึงที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเว้ย แต่กูว่ามึงกลับไปบ้านมึงก่อนดีกว่า ถ้าไม่ถึงบ้านจำไม่ได้บ้านไม่ได้เจอว่าที่ไหนบวชที่นั่น
ไม่ต้องปลุก
นี่ไม่ต้องปลุกมึงเชื่อกูกลับไปบวชก่อนวันใดที่มึงสึกมามึงค่อยกลับมาขอโทษคุณนายเขาเราไม่ลืมคะแนนแกงร้อนที่ลาดกระบาลเรามาเลยเว้ยไป
เออเจ้าแดน งาม
เฮ้ย มึงรีบจริงไหมเนี่ย
ฮะ
มึงรีบจริงไหมเนี่ย
ก็
รีบส้นตีนเลย อีนี่ก็ตื่น ไปเลย
เห็นไม่ร้องมา
ไว้ร้องฉากหน้า
ฮะ
เราเล่นเรื่องตีสอง โอ้ให้เจ้าภาพไป
เมื่อรู้ว่าแม่มาเข้าฝันขอให้บวช เลยต้องหนีออกจากบ้านคุณนายไป เพื่อที่จะไปบวชให้แม่ โดยมิลำลา
สมน้ำหน้าไฟ ตกเตียง นี่อยากได้เขาเป็นผัวนี่หนีไปแล้ว
ตายแล้วทำไมเมื่อยจังวะเพิ่งหมดไปเมื่อคืนนี้เอง
อ่ะ ก็ตกเตียงอีกว่า
อะไร ขำอะไรฮะเพื่อนเล่นเหรอ
เปล่าครับคุณหนูแหม
อ้าวแล้วนี่พี่แดนไปไหนนะทำไมมาอยู่นี่ได้พี่แดนไปไหน
ไปแล้วค่ะ
ไปไหน
หนีไปแล้ว
มึงไอ้พี่แดนหนีไปได้ยังไงฮะเป็นผัวกูอยู่แล้วนะมึงทำแบบนี้กูทำไมกูไม่เข้าใจใช่ไหมแหมอย่าแล้วอย่างเสียนะฮะเถียงกูทำไมฮะ
หยุด
อะไร
อีเหี้ย
รู้ว่าเจ้าแดนหนีไปแล้วเขาไม่ออกตามเจ้าแดน ดูเรื่องเหตุการณ์ต่อไปฉากนี้ ด้านนี้